โควิดเป็นเหตุ เบลล่า หน้าเป็นอะไร ล่าสุดจำหน้าเก่าไม่ได้ จะมีความสุข ทั้งเรื่องของความรัก และเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีน หวานกับพี่เวียร์ หวานใจต่างช่องออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆทั้งแซว ทั้งไปโผล่ในช่อง ยูทูบ ของพี่เวียร์ หรือคอมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมก็มีออกมาให้เห็น แถมตอนนี้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึง แปด ปีแล้วด้วยค่ะ แต่ในตอนนี้หนุ่มเวียร์นั้นจะต้องแยกกับเบลล่าสักระยะเพราะหนุ่มเวียร์นั้นมีถ่ายหนังที่ประเทศออสเตรเลีย สี่ เดือน ล่าสุดในอินสตาแกรมสตอรี่ของเบลล่า เธอได้เล่นฟิลเตอร์ สาวสายฝอ ขณะที่เธอนั้นกำลังแต่งหน้าอยู่ โดยเบลล่านั้นได้เล่นกับช่างแต่งหน้าคู่บุญของเธอนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าภาพนี้นั้นจำเบลล่าไม่ได้เลยล่ะค่ะ